โดนไล่จับแน่ ย่า โดนโดนโดน มาเร็ว ไป
ดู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 โอมันมีป่าด้วยนะ
โอ้ครับผม
แต่มันไม่เหมือนกันเลย ไปอันไหนเนี่ย ว่าทำละทำทำได้
โอ้เก่งเลย
ว่าทำ
Nong Tham อีกรอบหนึ่งได้ป่ะ อีกรอบหนึ่งได้ป่ะยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
Four, five, six, seven, eight, nine, ten.
เล่นมาเลย
เขานับเลขหนึ่ง